เอาละ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับช่างแมวครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการตรวจเช็คซ่อมแอร์ พานานะครับพานา
อานะ
รุ่นโมเดลอยู่ไหนนะCUPC 9NKT นะครับ อาการดูอาการ นี่ครับ อาการเดี๋ยว อาการตอนนี้ แรกๆนะครับกระแสจะสตาร์ท run ได้ปกตินะครับ แล้วก็ใช้ไปสักพักนะครับ น้ำยาตอนแรกจะขึ้นประมาณ 60-70 นะครับสตาร์ทแรกๆ พอใช้งานสักพักก็จะ น้ำยาก็จะดูดตีกลับ เหมือนระบบตันนะครับ จะลงมาเรื่อยเหลือประมาณ 40 แล้วก็จะขึ้น อาการเหมือนนี้ฮะ อาการเหมือน น้ำยาขาดนะครับ แต่ตอนแรกนี่กระแสจะขึ้นปกตินะครับสตาร์ทได้ปกติพัดลมระบายความร้อนก็ ระบายได้ปกติแต่ว่าสักพักจะ ระบายได้ไม่ปกตินะครับก็คือจะไม่อุ่นนะครับลมจะไม่ร้อนนะครับตัวนี้
น้ำแข็ง ทำไมเป็นน้ำแข็งละ
ก็ไม่ใช่ก็คือมันมีปัญหาครับ คืออาการนี้ก็คือพี่รบกวนปิดแอร์ครับ ก็คือน่าจะตันที่ cap tube นะครับ ช่างเอ็กแกะฝาครับ
ว่า
แกะฝา ครับ มันไม่ค่อยจะปกติครับอาการนี้น่าจะตันที่ cap tube นะครับ การนี้ก็คือต้อง ปิดเครื่องนะครับนี่เขาปิดแล้ว
อ้าว
เนี่ย มันจะนั่นตอนนี้ปิดเครื่องแล้วนะครับ ช่างเอ็กแกะฝา ช่างนูเป็นตากล้องเริ่ม บินแล้ว มาดู มีอะไรผิดปกติไหม ไม่น่าจะผิดปกตินะ น้ำสังเกตครับนี่ จะมีน้ำแข็งด้วยครับ คิดว่านี่ครับ cap tube นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เจ้าหนูเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย
อืม
มืด
อืม
เห็นพอสังเขปแล้วกัน เอาปิดลงเลยครับเบเกอร์ปิดลงเลยครับพี่กันเสียวครับพี่กันใครไปเปิดครับ เดี๋ยวช่างแมวจะเสียวเอา ก็คือการนี้ก็คือต้องปล่อยน้ำยานะครับ มาช่างเมย์เอาถังน้ำยามาหน่อยครับ ถังน้ำยาเครื่องแว็กมา เอาถังน้ำยามาใส่กันเดี๋ยว ช่างแมว
ทำไมรุ่นนี้เก็บได้ปะ
ฮะ
เก็บน้ำยาได้ปะ
ไหน
ต้องเก็บต้องปล่อยอย่างเดียวเลย
ปล่อยทิ้งครับปล่อยทิ้ง R22 นะครับตัวนี้
อ๋อ
ก็ต้องเปิดน้ำยาทิ้ง ปล่อยแบบนี้นะครับ
เสียดายจริงเลย
ถ่ายเกประมาณนี้ฮะ ให้มันออกเรื่อยๆนะครับ
นั่น นั่นไงถุงใส่โอ้โห มีฟองนี้ด้วยเหรอ มันมีฟองอ่ะ
อ้าวก็น้ำมันไง
ทำไมไม่เอาสายลงเลย
นะ กลัวไอ้นั่นไง
อ๋อ
กลัวยางหล่นหายนะครับ
รู้ละรู้ละ
ก็ปล่อยแบบนี้นะครับ
รู้ละ เทคนิคแบบนี้รู้ละ
ครับผมช่างแมวประสบปัญหาบ่อยแล้วนะครับ ปรากฏว่าไอ้ลูกยางหายครับกระเด็นหาย
โอ้โหสุดยอด
ค่อยๆปล่อยออกนะครับ โอเคต้องปล่อยน้ำยาทิ้งทั้งหมดนะครับไม่ต้องล็อกวาล์วต่างๆนะครับ
ในศูนย์กระจายสินค้ามันเนี่ย
ปล่อยน้ำยาที่มีอยู่ออกให้หมดนะครับ แล้วก็จะทำการ นี่ให้ดู แวคคัมใหม่เติมน้ำยา R22 ใหม่นะครับ ประมาณนี้หยุดภาพไปก่อนให้หนูรอปล่อยน้ำยาสักพัก
จะถ่ายมัน
จนกว่าจะหมด
ต้องถ่ายน้ำยานี่แหละ
นี่คือวิธีการปล่อยน้ำยา
นั่นแหละกัน
ต้องวางบนต้นไม้นะครับ
โอ้ไม่ใช่มันมีต้นไม้พอดีท่าน ต้นน้อยหนาก็พัดได้เรียบร้อย น้อยหนาหนากับ
หยุดก่อนนะ
หยุดไปก่อนครับ ตอนนี้ก็ปล่อยน้ำยาหมดแล้วนะครับมอบหน้าที่ให้ ผู้ช่วยช่างหนูช่างเอ็กซ์นะครับจัดการท่าน เครื่องแว็กถังน้ำยาครับ
ลง YouTube ได้เนี่ยเอาดีด้วย
ใกล้ๆ
ครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนสายน้ำยามาใหม่นะฮะ <laughs> ให้ตรงสีนะครับ
ตามจาก YouTube
ท่อโลเข้าที่คอยนะครับ
จะดูด
ไม่ใช่ท่านไม่ใช่ท่านนั่นเข้าถังน้ำยาครับสีเหลืองเข้าถังน้ำยาครับ สีเหลืองครับ สีแดงครับ
แดงครับ
เอา ท่อหายครับท่อหายไปเข้า
ตั้งแต่เปลี่ยนสายใหม่เลยงง
เสียบปลั๊กก่อนเสียบปลั๊กดูก่อน
มันเลยหลงครับ อ้าว
ตอนนี้ถูกต้องแล้วนะสีแดงนู่น สีนี้
สีเหลืองไว้นู่นไง
ถังน้ำยา R22 มาใส่ จะได้ไม่ต้องไล่อากาศช่างหนูออกมานี่ช่างหนู
มันจะไม่ค่อยแน่นนะเกียร์
เลือกเลย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
อ้าวรุ่นใหม่ไงรุ่นใหม่ใช้กุญแจเบอร์14ขันนะครับเปลี่ยนสายใหม่มาสายยาวมา กันนั่นพอนิดนึงอะสักนิดหน่อยพอ กันซึมของช่างหนูกุญแจขันด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวรอ
ครับ
ให้ขันด้วยนะ
ให้จัดการครับ นั่นแหละ
มือเดียว
โอเค
ไปเสียบปลั๊กอย่างเดียว
เอา
ใช้พงสายพานสายฟืนสายไฟ
ใช้กุญแจ พอตึงพอครับ
เปิดยัง
เปิดวาล์วทั้งสองอันเลยครับ
เปิดแล้วนี่ เสียบแล้ว
ดูดป่ะนะถูกท่อไหม
เก็บพอปะ
โอเคครับ
เลย เริ่ม
โอเคแวคคัมนะครับระวังสาย ต้องครับ น้ำเงินเข้าคอมเพรสเซอร์นะครับเข้าคอยร้อนนะครับที่ไปเติมน้ำยา
ช่างเมย์ ให้เกาะ
เครื่องแวกก็สีแดงเข้า
ใช่ไหมที่เกาะอ่ะ
high ไปนะครับแล้วก็สีเหลืองก็เข้าถังน้ำยา R22 นะครับ โอเคแล้วก็ vacuum ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้
วางไว้เลย
โอเค ค่อยๆดูจับกระแสอะไรดูอีกทีนะครับ ต่อไป วางกระดินนี่ ดังนิ่มเลยนะ
นิ่มเงียบเลยนะ
เงียบเลยนะ
เหมือนของใหม่เลย